สวัสดีครับพวกเราช่องคาซา
สวัสดีครับ คาซ่า อะไรวะ อะไรกันครับเนี่ยเนี่ย
ไปวันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะทำคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไร
สูตรคูณ
เกี่ยวกับเกี่ยวกับน้องบัวไม่ใช่
เอา
น้องโบไหนวะ
โบนะวะ ไม่รู้ไว้
โบมึงอ่ะ
เอ้ยเข้าเกมเข้าเกมดิ
เออโบมึงอ่ะโบมึงอ่ะ
โบไหนโบไหนก่อน
โบไหนโบไหน
คนไหนคนไหนคนที่พาขึ้นรถเปล่า
โบ โบรักสีแดงตำแหน่งขี่มอเตอร์ไซค์น้อย
สีดำหรือเปล่า
เข้าเกมเข้าเกมเข้าเกม
เราจะเล่นเกมสูตรคูณ
พาสวย
ใครพาสวย
ใครช่วย
สุดคูณไง ผมผมอะ
มึงมั่วไอ้ทำมึงไม่รู้ไม่รู้ถ่าย
เราจะมาแบ่งทีมกันทีมละสองคนมีมีแค่สองทีมไหน
ก็มีสองทีมไม่มีกี่คนนะมีกันอยู่แค่เนี้ย
สองทีมทีมละสองคน
ไม่แต่นั่งได้ห้าหกคนด้วย
อีกคนนึงไปไหน
ไอ้หลังกล้อง
อ้าวแล้วพี่จะบอกเขาทำไมว่ามีคนหลังกล้อง
เออเอาผมมุกไง เอาผมไม่ได้
มุกไหน
มุกไหนมุกไหนอีกอะเด็กเยอะเหรอเราอะ
มุกไหน
ทำไมไม่รักเดียวใจเดียวดูพี่ผมดีรักเดียวใจเดียวไม่เคยพาผู้หญิงขึ้นรถ
ใช่พูดถูกมีเหตุผลใช่พูดดี
ไม่เคย ไม่เคยไม่
ใช่ป่ะ
ใช่
เคย
เออ
รับรองได้ไม่เคยนี่อยู่กันมาหลายปีแล้วไม่เคย
ใช่ไม่เคย
ไม่มีจริงรักเดียวใจเดียวงั้นแหละคนนั่งอยู่เนี่ย
ดูป่านิชานะคะ
ออกไปข้างนอกกันไหม
ดูป่านิชานะคะ ตอแหลมากเลยค่ะ เอาเข้าเกม
กูชอบมึงจริงๆเลยเฮีย
อ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายกติกากันกติกาเป็นยังไง
สูตรคูณพาสวย
เชิญครับ ไอ้พูดอะไรบ้างดิ
อ่ะเราจะมีสูตรคูณหนึ่งที่เราเล่นไว้ก็คือหนึ่งถึงสิบสอง อ่าโดยที่ว่าพวกเราจะแบ่งทีมเนี่ยทีมละสองคนเนี่ยโดยการตอบคำถาม
เหมือนกูมานั่งฟังข่าวเลย
ใครตอบได้ก่อนเราก็จะชนะโดยการที่ชนะเนี่ยบทลงโทษก็จะมีอยู่สามบทก็คือหนึ่ง
บทมีคำนำ มีสารบัญนะ
อย่า อย่าว่าเพื่อนสิอย่าว่าเพื่อน
มีอยู่สามอย่างเออ
ไอ้ มึงอยู่ในประธานด้วยนะไอ้
โอเคเราไปดูบทลงโทษกัน
พอเถอะไอ้สัตว์
แล้วเราจะมาแบ่งทีมกันนะครับผม
เฮ้ยเขาไม่ได้จ่ายหันหน้าตรงนี้
คือที่อะไร
เขาไม่ได้จ่ายไงฟิงเกอร์
ใครแดก
อ่ะ เขาไม่ได้จ่าย
โอ้ย
เราไม่ได้จ่าย
โอ้เรียบร้อยเลยเมื่อกี้ได้ฉากแล้วโอ้โห
เอาใหม่มาเอาใหม่
เฮ้ย
เฮ้ย
พา
ไอ้สปอนเซอร์เราเข้ามา
เออติดต่อมาได้ครับผม
ติดตามมาเถอะที่ตรงนี้
เออเดี๋ยวก็มา เราจะมาแบ่งทีมโดยการจับฉลาก ว่าใครจะได้คู่กับใคร
แล้วกูก็โง่ด้วยนะไอ้เหี้ย
เริ่มที่น้องสี่ก่อนเลย ใบเดียวนะไอ้สัตว์
ตามตามท่าดามตามท่าดามตามตามท่าดาม
เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิด
ใบแดงฐานบกบัตรหนึ่ง
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
โอ้สาธุขอไม่โดนตัวจริงเหรอไอ้เหี้ย
ถุย
ตามพามบามบามบาม
เหี้ยหมีเลือก
เอ้ยไอ้สัตว์ไม่ใช่มันเด็ก
ไอหมีเลือกอ่ะ
ไม่ได้เลือกไอ้เหี้ยมันไม่ถึง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เหลืออีกสองใบมือกู
เปิดให้กล้องดูก่อนนะ
ไอ้เหี้ยไม่ถึง
ใบดำ
ใบโอ้นี่ใบแดงมานานแล้ว
แดงเดียว
อ่ะหนึ่งสองสามจะเปิดแผ่นเข้ากล้องนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สอง
ให้กล้องดู
ไอ้เหี้ยแล้วขนมใครอยู่ในมือกูเนี่ยสัส
เออ
เฮ้ยกูเฮ้ยไอ้จำได้ไอ้สองสอง
สอง โอ้ยเหี้ยโดนคู่ไอ้สัส
กูเจอตัวแบกแล้ว
อ่ะก็คือนี่หนึ่ง
เนี่ยเหมือนเหมือนล็อกที่ไว้แล้วเลย
คู่กัน
เฮ้ยกูเจอตัวแบกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยสู้ๆเพื่อนกูมั่นใจ
เดี๋ยวถ้าใครเคยเห็น
พอสิบปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนคู่ใช่ไหม
ถ้าใครเคยเห็นคลิปสั้นที่ลงนะเขาสองคนจะไม่ถูกกันเขาเปิดศึก
ฮะ
อะไรนะ
กันอยู่นะแต่เขาคู่กัน
พอสิบปุ๊บก็
ฮัลโหล
อุ้ย น้ำไม่ไหล สำหรับบทลงโทษของรอบแรกนะครับคือ
เสียงดังอะ
โต๊ะครับผม
พาม
แก้วน้ำไปมาเลย
อ่ะสำหรับข้อแรก
เขาเลย
คูณห้าห้าได้เท่าไหร่
หกเจ็ด
สี่สอง
เฮ้ยกูยกก่อนกูยกก่อน
ทีมสองทีมสอง
สามสามสี่
สี่สอง
พี่จะตอบทำไมเล่า
สุดยอดเพื่อน
อยู่ที่การยกมือ
สุดยอดเพื่อน
เดี๋ยว
ที่การยกมือ
ขนาด
ไม่
อ่ะ เอาเลย
เราไปอินเสิร์ตใกล้ๆไหม
กำมือไอ้สัตว์
ผมก่อนนะขอก่อน
ไม่ใช่ไอ้หัวเหี้ยอะไรหัวแล้วมั่งไอ้สัตว์
โอ๊ย
เฮ้ยมันไม่กำอ่ะ
ไม่รู้ไม่
มันไม่กำอ่ะ
พี่เล่นตอนหัวเราะพี่เล่นจริงเหรอไม่นับไม่นับโดนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้ผมค่อยมาดูอ่ะ แล้วอันนี้นี่โอ้ย
ไอ้ยี่ไม่เล่นหัวขวดไอ้หัวไอ้คน
ไปข้อสอง
ข้อสองเจ็ดสี่
สามสิบหก
เจ็ดสี่สามสอง
โอ้ยไอ ไอทีไอทียกก่อนทีมหนึ่งยกก่อนไอเฮียมึงอย่ารีบตอบดิยกแล้วก็เว้น
สาม สามสอง สามสองสามสองไม่นับด้วยสามสองเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
กูว่าแล้ว ว่าเหมือนกูว่าเหมือนกู
มันตอบผิดไม่ใช่เหรอ
ผิด
ตอบ
ผิด
เอา
ผมผมยังไม่ได้ตอบก็
เอายกก่อนไม่ใช่เหรอ
ก็มึงยกก่อนมันตอบสามสี่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ผมยกก่อน ก็ผมยกก็ผมยังไม่ได้ตอบไงก็พี่ตอบก่อนไงเมื่อกี้
ทีมหนึ่งยกก่อนทีมหนึ่งตอบ
ทีม
อ้าวสามสอง
ผิดเอาให้เวลาทีมสองหนึ่ง สอง
ยี่แปด
โอ้ยกูจะตอบไปเลยสามแปด
แปดที่อะไร
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดถูก
มึงมั่นใจเกินไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้อ๋อไม่ใช่
อืมเหี้ย
สามสี่
มึงตอบเสร็จมึงฟังกูดิไอ้เหี้ย
มึงเอาเพื่อนรักไปแต่กูเอาน้องรักกูเอง กูรักมากเลยตอนนี้ อ่ะน้องเอ้ย
เฮ้ยขอขอบกันน่ะ
จับมือเธอกู
อ๋อต่อ
จับไหม
โอ้ยโอ้ยแตกโอ้ย
โอ้ย รักกันนี่หว่า
อ่าข้อสามข้อสามสามเก้า
อยู่ด้วยกันไหมสัตว์
อ้าวใครยกก่อน
ทีมสองยกก่อน
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สาม
สี่เจ็ด
ฮะ
ยี่สิบเจ็ด
สี่
ถูก
เดี๋ยว
ด้วยทีมกูดีด้วย
ไก่งาไก่งา โอ้ยไม่นับช้าจัง
มันก็นับเร็วเกิน
ห้าวิพี่ก็ไม่รีบนับแล้ว
ฮัลโหลมีทีมหนึ่งอยู่หรือเปล่าฮัลโหล
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเขานับเดี๋ยวมึงเขานับเออ
เออเดี๋ยวผมนับเอง
แล้วตอนนี้มันทำที่อะไรเนี่ย
โอ้ยไม่ให้ตั้งหลักเลย
อ่ะ ข้อสี่ข้อสี่สี่คูณหก
ยี่สิบสี่
ถูก
กูบอกให้มึงเป็นคนยกมือกูจะได้ตอบให้
ไปไม่ทัน ไม่แม่คิดอยู่
แม่มึงได้แล้วเมื่อกี้เนี่ยมึงได้แล้วด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ถ้ากูยอมกันไม่ได้นะ
ไม่ต้องเถียงกัน เอามือมึงมา
เอามือมา
คือน้ำแม่
มา
ไอ้เหี้ยตัดเล็บมาข้างเดียวด้วยประเด็น ไอ้เหี้ยตัดเล็บมาข้างเดียวโคตรสวยเลย ไอ้
อ่ะข้อห้าข้อห้า
โอ้เหนื่อยว่ะ
ร้อนไหมเหี้ย
เก้าคูณเจ็ดทีมหนึ่ง
ห้าสี่
หนึ่งสอง
หนึ่ง
ห้าสี่
สามสี่ห้า
ตอบแล้วฟังคำตอบดิ
ห้าสี่
ผิดผิด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าเจ็ด
อ้าว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วหมดเวลาแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
เฮ้ย
ไอ้
ผิด
เอาดิ หนึ่งสอง
เท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
สามสี่ห้า
กูกูลืมไปสูตรคูณหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก้าคูณ
หก
สอง
เจ็ด
สิบสามหกสิบสาม
สาม
ถูก
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย ยังคิดอยู่อะไรวะ
ไม่แล้วกูทำทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูตอบไม่ถูกกูไม่รู้กูไม่เก่งกับเลขไอ้เหี้ย
มือมา
เอาละ
มือมา
ไอ้ยังกูลืมเลขเฉยเลย
ยกโต๊ะยกโต๊ะ
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยนี่กี่ข้อเนี่ยโดนอยู่ฝ่ายเดียวเลยเฮ้ย
เออเหี้ย
เฮ้ย
เอาไว้
ไม่มันเลยยังมันใกล้ๆพี่
เฮ้ย เอาไว้ฝั่งเราดีกว่า
มีมีทรมาน
เอาไว้ฝั่งเราดีกว่า
มาข้อหก เจ็ดคูณห้าไอทียกก่อนทีมหนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ด
ยกก่อน
สอง
คูณห้า
สามห้า
สามสี่
ถูก
มาดิ ไอ้เอานี่เดี๋ยวผมเก็บที่รักผมผมเก็บนี่เก็บเก็บนี่เลยเก็บเพื่อนรัก
อ่าอ่า เอามามามา เบาเบาเบา
ไอ้เหี้ยเล็บไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูเรียก
บอกแล้วขอทีเดียวเดี๋ยวก็คุ้มแล้ว
ข้อเจ็ดข้อเจ็ด
ข้อเจ็ด
เจ็บไว้อ่ะ
สิบเอ็ดคูณห้าทียกก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สิบเอ็ดคูณห้าสี่
สามห้า
ห้าสิบห้าห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าห้าสิบห้าไม่ตอบเรา
แล้วมึงไม่ตอบอ่ะกูยังคิดไม่ได้เลย
ตอบได้ตอบได้
ห้าสิบห้า
กูอยากได้น้องชายมึงว่ะ
เอาเอาไป เพื่อรักเพื่อรักใครบอก
ออก
อืม
ไอ้เหี้ย
แรงนะไอ้เหี้ย
เออใจเย็นใจเย็น
มือสั่นเหี้ยอยากตีโอ้โห
มึงตอบบ้างก็ได้ มึงตอบบ้างก็ได้ไม่ต้องรอกู
เออมึงก็ยกมือมึงตอบมันนี่
โอ้เข้าเล็บเข้าเล็บเข้าเล็บ
ที่มาของว่าโดนทุบกด skill ทอง เออไม่ใช่เลย
อุ้ยเหี้ยเอ้ยน้ำลาย
โอ้ยเหี้ย
มาข้อแปดข้อแปดสองคูณสิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ทียกก่อน
เว้ยเหี้ยไหม
เออผมเก็บเองคนเนี้ย
เต๋
อืมเหี้ยใบหลุดเลยสัตว์ เย้ โอ้ยเหี้ย
ได้เลยได้เลย
ใครเรียกว่าม่วงไว้สัตว์
ได้
ต่อไปต่อไปข้อเก้าสิบสองคูณสิบสอง
ยี่สิบสี่
ดิม
โอ้โหเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
สองคูณสิบสอง
ร้อยยี่สิบสี่
สองสาม
ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบ
ทีมสองได้ทีมสองได้
ตามตามตาม
ไม่นับอ่ะ
พี่ไม่นับพี่ช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงบอกว่ามึงเป็นคนนับกับคนยก
เท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบสี่
ฮะ
ร้อยยี่สิบสี่
ผิดนั่งลงแป๊บนึง
แม่สั่ง
ไอ้เหี้ยใครใครพูดอะไรวะเนี่ย
สิบสองคูณสิบสองได้เท่าไหร่ พี
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
ไม่
ถูก
โอ้
เอา
กูตอบแล้ว
ไม่ไม่ไม่ตอบแล้วพี่ไม่เห็นจริงดิ
มันห้า
replay replay ได้มันตอบแล้วตอนนี้ตอบพี่เสียงดังกันนะ
ไม่ยอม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 
replay ได้เดี๋ยว replay ในกล้อง replay ในกล้อง
ไม่เป็นไรนะ
ไม่มึงตอบแล้วมึงก็เว้นระยะยกมือ
แล้วกูตอบสี่สี่ร้อยสี่แม่ง
ดิ
เออเออเนี่ยพี่เสียงดังกันเนี่ยดูได้ในกล้องมาคำพิปากจริง
เอาใคร
เก็บตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เล่นไม่เยอะตัวนี้เล่นไม่เยอะ
อะไรวะ
เบื่อพี่ด้วยเบื่อพี่ด้วย
เก็บม่วง เฮ้ยไม่ใช่เหี้ย
เขาเล่นแล้วมุกเนี้ย
สวบเข้าไปหมดเลยใช่ไหม
เฮ้ยยี่ร้อนไหนกันเลย
เหลือกี่ข้อ
มา รอบแรกข้อสุดท้ายแล้ว
เอาช่วยกัน
เยี่ย
หกคูณสิบสอง
เฮ้ยกู
ดิมยก
หนึ่งสองสามสี่
สามสี่สามสี่
เรียบร้อย
ผิด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่
โอ้สี่โอ้สี่โอ้สี่
ผิด
อะไรเดี๋ยวขอ stop อะไรคุณอะไรนะ
สิบสอง
หกคูณสิบสอง
หนึ่งสองสาม
อะไร
สี่ห้า
หกเจ็ด
เจ็ดเหี้ย
สองสามสี่
หกห้าหกห้า
ห้า
ผิดทีมหนึ่ง
เท่าไหร่มันใกล้ๆเคียงเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไร
หนึ่งสองสามสี่
ห้า หกสองสองหกสอง
ห้า
ผิด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกสี่
ผิด
เหี้ยอะไรไว้จัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอ
หกคูณสิบสอง
หมดสิบสองทำไมมันได้แค่หกวะมันจะอยู่หกสิบยังไง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ร้อยยี่สิบสี่
เจ็ดสิบสอง
ถูก
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้เดี๋ยวหน้าที่ตอบหน้าที่ใคร ไม่ไม่หน้าที่ ตอบแล้วที่ใคร
ไอ้กูนั่งคิดอยู่มึงไม่คิดบ้างล่ะ
คิดอะไรเอาใจนึกอยู่อะไร
ไม่อยากได้น้องชายว่ะอยากได้น้องชายว่ะ
เอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลย
มันจับดิ
ทำไมมันยากจังวะเหี้ยข้อนี้ตอบผิดแล้วผิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
กระแทกล่างด้วย
อ่ะรอบแรกรอบแรกเสร็จแล้ว
โอเค
เราจบไปแล้วรอบแรกแก้ว
แรก เออ
สอง
รอบสองรอบนี้ เราจะเปลี่ยนเป็นลงโทษทีเดียว แบ่งกันว่าใครตอบถูกได้กี่ข้อก็โดนตามจำนวน
ทีเดียวเลยจบโอ้เจ็บ
ปิ่งปองที่ขา
ง่วงเลยไอ้เหี้ย
ปอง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 
ไปกองกองสุ่ม
ปองปองปอง
เปลี่ยนทีมรอบนี้เราจะเปลี่ยนทีมมาแล้ว
เอ้ยอะไร
เหี้ยร่วง
มันฝรั่งร่วง สัตว์มีอยู่สี่ใบเขย่าซะโอ้โหมันจับฉลาก
อย่าต่ำเชื่ออย่าต่ำ
เฮ้ยเล่นการพนันเหรอนิสัย
ว่าซีเอียว
เฮ้ยเดียว เราต้องเป็นคู่หูกัน
เปลี่ยนบ้างก็ได้สัตว์
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิด
หวยเลยเหี้ย
ปามปาม
ไปแต้ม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 สอง
ว้าว
โอ้ยเหี้ยที่เดิมเลย
ไม่ไม่เอาทีมเดิมแล้ว
ไม่ได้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 
ไม่มันเลยไม่มันเลย
ไม่มันไม่มันเดียวไม่มัน
เหี้ยเหี้ยเลิกถ่ายดีกว่าสัตว์
ถ่ายดีกว่า
เอาใหม่จับไป
อะไรวะน่ะเฮ้ยไม่เอาดิ
จับก่อนเนาะ
โอ้
โอ้ยขี้อะไรขี้ขี้โกงไอ้เนี่ยมันมันคือมันเลย
เอาไปจับจับไม่ได้ไม่ได้ไปแล้ว
ไม่คงข่าว
ได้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 ถึงไม่นี่
โอ้ยเครียดเจ็บเลยกว่า
จับคนละทีมเมื่อกี้นี้
ต่ำมึงเท่าไหร่ ต่ำร้อยหนึ่ง
สูงเลย
มาเดี๋ยวเหี้ย
จับจับได้เหรอ
เอาจับไว้
โอ้เหนื่อยว่ะ
เนี่ยแล้วมึงก็ไปตัด
เหี้ยหน้าเปลี่ยนกระป๋องใหม่สัตว์เล็กชิบหายไอ้เหี้ย
เอา แล้วได้ด้วยกันแล้วกูว่ามึงกับกูว่าไปแต่งงานกันนะ
ไปหนึ่งสอง สองอีกไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอ้า เราเป็นพี่น้องกัน
ไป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 
บอกเลยชนะ
เฮ้ย
จะรู้ถูก
จะดูถูกไอ้เหี้ยมึง
แม่ไปได้ไปได้ไปได้ ไอ้สัตว์มึงเคยดูป่ะ
โอ้ย
ปิงปองสิบลูก
หนังยางโอ้ยเออคู่หมดโอ้ยทั้งคู่กันโอ้ตายตายตายทั้งคู่แน่
อ่ะ
กูตอบมั่ว
รอบสองรอบสอง
ตาม
ข้อแรกนะเริ่มเลยนะ
ครับผม
สามคูณสี่
สิบสอง
ถูก
อ่าหนึ่งที mark ไว้ก่อนหนึ่งที
เอาไปเก็บไปไหมไอ้เหี้ยกูให้หมดเลย
อันนี้ทีมอะไรนะนี่ทีมอะไรนะ
สิบสองสิบสอง
สิบสองใช่ไหม
เหนื่อยวะ
ข้อสอง
ยังไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
รีบรีบรีบ
สิบสองคูณหก
ห้าห้า
ผิด
เจ็ดสิบสอง
ถูก
มันเพิ่งตอบไปเมื่อกี้เนี่ย
อะไรกูได้ยินเลยอ่ะ
ทำเหี้ยอะไรนั่งยิ้มเหี้ยอะไร
ว่าถูก
ข้อสาม ข้อสามนะห้าสี่
ยี่สิบ
ยี่
นี่ยกก่อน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 
ทีมหนึ่ง
หนึ่งสองใครตอบ
ตอบแล้ว
ตอบแล้ว
โง่ไอ้อ่ะ
ข้อสี่ข้อสี่สามแปด
สี่
ทีมทีมสองยกก่อน
แปดยี่สิบสี่
สี่สิบหกมาจากไหนเนี่ย
เหี้ยอนุบาลมีน้อยเลยมึง ไอ้ชิบหายเหี้ย
โอ้ยตอบแล้วกูใจใจชื่อเลยเนี่ย ยกก่อนยกก่อนไม่ได้ดีๆเลยนะ
ข้อห้าข้อห้าแปดคูณสิบสอง ทีมทีมทีมสองยกก่อน
เหี้ยอะไร
หนึ่งสอง
สามสี่ห้า
ทีมหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าห้า
ใช่
หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
แปดสิบสองเหรอ
ผิด
แปดสิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า เก้าหกเก้าหกเก้าหก
เบา
เก้าหก
ถูก
โอ้โหไม่ตอบเลยวะ
น้องชาย
มึงฟังคำถามมันดีๆดิเอาใหม่
เฮ้ยเอาไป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 
มาข้อหกข้อหก สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด ทีมยกสิบสองยกก่อน
หนึ่งสองสาม
ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสอง
ผิดทีมสองทีมหนึ่ง
สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ด
กระสองกระสองกระสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่ง
ร้อยยี่สิบเอ็ด
สองสามสี่ห้า กูจะตอบร้อยยี่สิบสอง
กูบอกให้เขายก
ไอ้เหี้ยกูให้เลย
อ่ะอ่ะ ข้อเจ็ด เจ็ดคูณหนึ่ง
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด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  ว่ากูมึงได้ชัวร์เพื่อน
ทีมสองยกก่อนทีมสองยกก่อน
เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยนี่แรงแล้ว
มึงได้ชัวร์มึงได้ชัวร์
ได้ข้อเดียวไอ้เหี้ย
ข้อเจ็ดข้อเจ็ดแปดคูณสิบสองเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ ไอ้เหี้ยพิธีกรพิธีกร
เอาไปเอาไปเอาไปยกเดิน
เอาใหม่เอาใหม่โทษโทษโทษ
พิธีกร
กูว่าตอบไม่ได้แบบสิบสองไอ้เหี้ย
แปดคูณสอง
สิบหก
ไอ้
ไอ้
ทีม
ใครยกก่อน
ทีมทีมนี้ยกก่อน
มึงลงดีได้อ่ะ
ดูได้
เอาใหม่เอาใหม่
อีสานรีเพย์โดนสองทีสัตว์
เอาเอา
เอาเอาเอา
เอาใหม่ข้อเก้าหกคูณคูณสาม
เฮ้ย เออกูไอ้กูก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แปด แปดสิบแปด
กูร้อนอย่างนี้
มึงแค่ยกไอ้ทันมันยากเหรอวะ
ยกอย่างนี้เลย
มีคนเหมา
เอามือวางบนโต๊ะมือวางบนโต๊ะ
อ่ะ
เออวางไว้บนโต๊ะดีกว่าเออ
ข้อสุดท้าย หนึ่งคูณเก้า
เก้า
เก้าเฮ้ยกูก่อนนะโอ้
ทีมสองยกก่อน
มึงยังเก่งทุกเรื่องไม่ได้
ข้อสุดท้ายแล้ว
โอ้ ย
เหมา
รอบสองรอบสองเสร็จแล้วรอบสองเสร็จแล้ว
โอเคอันนี้รอบสามจบไปแล้วเดี๋ยวเรา
เฮ้ยรอบสองไอ้สัตว์
รอบสองเลย
เฮ้ยเราเอาปิงปองไปใส่น่องมันก่อน
เอาเดี๋ยวรอบสองเราไปดูปิงปองใส่น่อง
เรียบร้อย
เฮ้ย เรียบร้อยไม่โดน
เฮ้ย
เอ้า
มึง
อุ้ยไม่โดน น่า คนเหม็น เป็นปองแตก เลยเป็นปองแตก
เจ็บนิ้ว กูเหลืออีกสองไง
เหลืออีกสี่
แปะ
มามา ไหนดิ
อุ้ย
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง
สองหรือสอง อยากเล่นด้วย
แปะ อ่ะสำหรับเกมที่สามนะเราก็
โดยปริยายแล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้
เกียร์ทีมเลย
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand, two hoes, ten toes.
นี่บทลงโทษคือนี้เลย
ประเด็นคืออยู่กับน้องรักด้วย
อันนี้ทีมหนึ่งนะอันนี้ทีมสองนะ
ทีมวัวตึง
วัวทีมบ๊วย
ทีมใช่ทีม
ดูดิดูทีมนี่แค่เห็นผลผลงานของสองสองนี่ตอนอยู่ทีม
บอกนี่ผลงานบอกนี่
รอบสาม
ไอ้เหี้ยกี่ทีมึงอะ ไปแล้ว
อ่ะรอบสามนะข้อแรกแปดเจ็ด
สี่สิบแปด
ทีมหนึ่งยกก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่
ไปเจ็ดไปเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มึงเนี่ยมึงเนี่ย
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดกูตอบแล้วกูนับแล้ว
ไม่
กูนับแล้ว
นับแล้วนับแล้ว
กูนับมึงแล้ว
ตามึงตอบ
ตาพี่
ตามึงนับตาเราตอบมึงนับทำไม
แปดเจ็ดแปดเจ็ด
ไม่รู้
หนึ่ง
แปดเจ็ด
สองสามสี่ห้าตาเราตาเรา
แปดเจ็ดตอบแล้วแปดนี่แปด
แปดคูณเจ็ด
อันนี้ตอบดิ
แปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ด
ผิด
ห้าหกห้าหก
ถูก
อ่าโอเคมึงผิด
ไอ้เหี้ยผลงานอ่ะมึงเอาผลงานหน่อย
อ่า
เฮ้ยก่อนไหมน้องมั้ง
มึงดูผลงานกันปะล่ะผลงานกูเหมือนลุงเลยอะ
เออ
เฮ้ยใจเย็นนะ
ไอ้เหี้ยไปแล้ว
ลุงไหนลุงข้างบ้านเหรอ
ไม่
อ่าทีมทีมสองได้ไปก่อนหนึ่งนะ ข้อสองเจ็ดเก้าทีมสองได้
ไปดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เก้าสามหก
มาแล้ว
ผิด
สี่เก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ผิด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าหก
ผิด
ห้าเจ็ด
ผิด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แปดหก
ผิด
แปดหนึ่ง
ผิด
เจ็ดสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ผิด
แปดเจ็ดเอ้ยแปดสาม
เจ็ดเก้านะเจ็ด
แปด เจ็ดเก้า
สามสิบหก
เก้า ผิด
เจ็ดเก้า
ห้าสี่ห้า
ห้าสิบเก้า
ผิด
ห้าสิบเก้า
ห้าหกห้าหก
ผิดผิดผิด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ็ดเก้าหกสิบสาม
ถูก
ก็บอกหกสิบสามไม่เหรอวะ
เมื่อกี้มึงบอก
กูบอก
กูบอก
สาม
สามหก
สามหก
หก
เว้ย
เอ้าไอ้ยี่กูจำสลับเลย
ก็มั่นใจเลย เหี้ยเลยวะเนี่ย
เราปริญญาแล้ว
ดูเรียน
ได้ปริญญาแล้วปึ้ง
กูยังงงอยู่เลยอะไรวะ
ไอ้กูเลขคิดเลขสลับได้ไงวะกูแม่งเกินคนเลย
แม่เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โดยปริยาย
หัวไวหัวไวเกิน
สามหก
หัวไวเกิน
รอบสองก็ก็สามหก
โดยปริยายแล้ว
อ่าอ่าอ่าเอาไป
รอบหน้ากูจะไม่เอาคอนเทนต์จากสอง
เกมกูเริ่มรอบสอง
ข้อสามข้อสาม
ช่วยกูตอบเป็นมั่วๆได้เนี่ย
ข้อสาม
ตอบมั่วคือผิดเลยนะ
แปดคูณสิบเอ็ดทีมสอง
โอ้ยเหี้ยมือมึงนี่เลย
ตอบแปดแปดแปด
หนึ่งหนึ่งสองสามนี่
ถูกถูกถูก
โอ้ยนี่ก็ได้ กูบอกแล้วกูบอกแล้วหน้ากล้องนะ คอนเทนต์ใครคอนเทนต์มันนะกูบอกให้ ไอ้เหี้ยกูโง่เรื่องนี้เลย
ข้อสี่ข้อสี่หกหก ทีมสอง
สามหก
ถูก
โอ้ยเหี้ยกูจะกูยกกันได้
ยกยกยก
ยกกันได้
กูเร็วกว่าอยู่แล้วกูยกก่อนแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเก็บแดงไว้ใช้รอบสุดท้ายใช้รอบสองรอบแรกกับรอบสองใช้หมดแล้วเว้ย
กี่ข้อแล้วเนี่ย
สี่เลยฮะ
สี่แล้วอ่ะข้อห้าข้อห้าห้าสิบ ทียกก่อนทีมหนึ่งทีมหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ห้า เป็นห้าสิบ
ห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบห้าทำไม
เอาละ
เท่าไหร่นะ
เรา ห้าสิบเป็นห้าสิบสุดคูณแม่ไหนพี่สุดคูณบ้านไหนที่สองห้าสิบเป็นห้าสิบห้า
ไม่ มึงตอบห้าแต่มึงศูนย์นี่
เอาไปเอาไปข้อต่อไปข้อหก
ศูนย์นี่เลย
เฮียกูหนักใจว่ะ
สิบสองหนึ่ง
สิบสอง
ทีมหนึ่งยกก่อน
ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
สองสองสองเฮ้ยเล่นดีเลยเฮ้ยดีเลยเฮ้ย
ถูกถูก
ไอ้มึงทำไมมึงเงียบจังอ่ะเพื่อนช่วยกูหน่อย
ดีเลย
เราไม่ห้าเลยนะ
เงียบจังอ่ะเพื่อนช่วยกูหน่อย
เราไม่ห้าเลยนะ
อ่ะ
มันตีใครแตกไปเหมือนเนี่ย
เออแบบแม่ง
ข้อเจ็ดข้อเจ็ดนะสี่สี่
แปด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 
สองสามสี่ห้า
ผิด ทีมสองยกก่อนถูกถูก
สี่สี่โอ้ไม่ให้กูตอบแล้วตอบไม่ได้ก็ขยันตอบสี่สี่มาสิบโมงกูยกมือเพื่ออะไรเนี่ยกูยกมือทำไม กูยกทำไม
ข้อแปดข้อแปดสองห้าทีมทีมหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสามสี่สามหก
ยกก่อน
สามสี่ห้า
สามสี่แปดสองห้าสิบ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ห้าสองสิบห้าสองสิบห้าสองสิบ ห้าสองสิบ
สิบมาสิบมาโอ้สิบ
มันไม่ทันแล้ว ห้าสองสิบ
มึงมัวแต่ท่องนะ
ก็สิบแล้วก็ห้าข้อก็ห้า
มึงไม่นับสองทำไมมึงนับไม่ห้าดิห้าสองสิบจบเลย
เออ มึงอ่ะมึงมึงนับให้ตัวเองพอดีเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็จะเอาห้าตีเลยไงพอพอสิบปุ๊บแม่งไปเลยอ่ะว่าเจ็ดเคโคตรแจ่มเลยพี่ได้ทำต้นตีแล้วแม่งง่ายๆพี่ก็ไม่ตอบเนี่ย
เอาพอดีเลย
ผมถามจริงมึงเชื่อกูนะ
จบเกมเนี่ยกูไม่อ่าน เยี่ยโคตรไป
มึงจบมากันได้ยังไงวะเนี่ย
เอ้าพี่ไม่ดูอ่ะป หกผมตอบสูตรคูณนี่อย่าเอาแฟนชีมาเปิดดูแฟนชีบอกขอให้ท่องสูตรคูณได้นะ
โอ้ ย อ่ะอ่ะ ข้อเก้าข้อเก้าแล้ว
ตอบตอบด้วย
สิบสองคูณสาม พิมพ์สิบสอง
สามสอง สามหก
หนึ่งตอนตอบไปแล้วอ่ะ
ไม่ทันไม่ทัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามหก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 
ถูกถูก
มันนับเร็วมากเลย
ใช่กู
เนี่ย
ไม่กูอ่ะมึงฟังกูตอบสามสองแล้วสามหกเลย
ไม่ไม่เขานับอยู่เขานับ ไม่ทันไม่ทัน
เอ้ย
สามสองสามพี่ตอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะกูให้ให้อ่ะไม่เป็นไร
พี่ตอบสามสองก็ผิดแล้ว
ไม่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 
ไม่เป็นไร
ข้อสุดท้าย
ทำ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 
สามสามทีมถูก
เก้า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 
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ถูกถูก
เก้าโอ้ยถูกเว้ย
ได้ไปสามแต้ม
รอบที่สามหนังยางสยองขวัญ
เอ้ย
เรียบร้อย อ๋อยีที่เดิม อ่า
กูเข้าใจแล้ว
เลยเหี้ย
เดิมปะวะ กล้องเห็นปะ เจ็บมาก
อ้าว
อุ้ย
ที่เดี๋ยวเดี๋ยวที่อื่นบ้าง โอ้ย โอ้ย
ไอ้บ้าโคตรร้อน ไอ้สัสหนึ่งสอง หนึ่ง
ก็มันมุมเดียวไอ้เหี้ย
ไม่แดงเลย
โอ้ยนั่งสูงๆเลย
มึงยังไม่ได้บีบนะ
อะไรวะ เดินอะไรเดินถอยเลยถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมาอีก
เนี่ย
อุ้ย น่าอย่างเน้น มันต้องอย่างนี้ถึงจะมาจะมามันต้องอย่างนี้ถึงจะ
เฮ้ย
อืม อืม
แป๊ก ขอแบบเน้นๆ อุ้ยครับผมโอ้แดง โอเคป่ะ
โอ้แดงโอเค
สำหรับคลิปนี้ <coughs> เราก็ได้ผู้โดนกระทำไปทั้งหมด
พูดเลย
ก็ก็เหมาเยอะสุดก็เนี่ยถ้าเหมาเยอะสุดก็นี่เลย
เท่าไหร่เท่าไหร่ฮะ
รอบแรกโดนไปเก้ารอบสองอีกเจ็ดเก้าสิบ
รอบแรกผมไม่โดนนะโดนน้อยนะรอบ
สิบหก
เออรอบแรกมึงไม่โดนนะเออ
แรก โดนรอบสอง
ปิงปองก็เหมาไปเก้าแล้ว
แต่อีกสองรอบมึงมึงโดนเละเลย
เออ
เออ
ก็โดนไปเยอะ
ผมฝากไว้ในคลิปนี้ครับผมคอนเทนต์ใครคอนเทนต์มันอันนี้คอนเทนต์มัน
เห็นป่ะเขาเปิดศึกกันอีกแล้วผมบอกแล้วเขาไม่ค่อยถูกกันสองคนนี้ถ้าใครดูตามคลิปจะเห็นว่าเขาไม่ค่อยถูกกันสองคนนี้
ฮะ อะไรวะ
ก็โอเคสำหรับวันนี้เราก็ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ไว้ด้วยนะ มีเพื่อนก็ตามมาดูเยอะๆหน่อยจะได้ไม่เสียกำลังใจบ่นอะไรกันนะโอ้โหงัดหน้าทีมั่ง ไปก็วันนี้สำหรับพวกเราคาซาขอลาไปก่อนนะครับ ไปเถอะสวัสดีครับบ๊ายบาย
มองคุยอะไรสัตว์
อะไรนะ